รูปไฟเตือนรูปประแจโชว์สีส้มนะครับ ในรุ่นยาริสเอทีฟนะครับ รุ่นที่ พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดาไม่มีมัลติฟังก์ชันที่ด้านขวานะครับ ดับไฟกันยังไงครับผมก็เดี๋ยวดูกันครับ ก่อนอื่นเปลี่ยนโหมด โอ ดี โอ เป็น ทิป A ก่อนนะครับผม เป็นทิป A แล้ว ก็ ดับสวิตช์ครับ กดปุ่มค้างครับผม ออนสวิตช์ ไฟจะกระพริบนะครับ ดับแล้วครับผม สตาร์ทเครื่อง เรียบร้อยครับผม